ห้ามหัวเราะ เอานั่งสมาธิห้านาทีห้ามหัวเราะ แล้วจะดูดนิ้วทำไมอ่ะ
ไม่ได้ดูอะไรเลย
อยู่ปไหนแล้วนี่
ปะโอ้
ปหกแล้ว ทำไมเตี้ย ทำไมเตี้ยปหก
เอาตำเตี้ยเหมือนกัน
ฮะ
ตำเตี้ย
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไป
พรุ่งนี้วันอะไร
วันวันไม่หัด
ฮะ วันอะไรนะ
วันไม่หัด
เอาดีๆดิ
วันศุกร์
เอาดีๆ
วัน วันจันทร์
พรุ่งนี้วันอะไรเอาดี
พรุ่งนี้วันศุกร์
ๆเอ๊
วันพฤหัส
เอาดีๆดิ
วัน ศุกร์
อย่าโดดไม่โดดฝุ่น
วันวันขี้หมา
ก็ไปใช่ไหมพรุ่งนี้โรงเรียน
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ขี้เกียจ ขี้เกียจนอนอยู่บ้านดีกว่า
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะทับ ฮะ ฝุ่นเหรอ ฝุ่นเข้าจมูกเหรอ ไหนเอานับหนึ่งถึงสิบแบบดีๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ตั้มอัดคลิปให้ครูอยู่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปด แปดถูกไหม
ไม่โดด แล้วตั้มเดิมเจอแปด
อะไรนะ
เดิมเจ็ดแปด ว้าวจริงๆโตเอ้ยมันนี่มา
ในแอมแปร์
อันแปรไปถึงเทพ
คิดถึงแอมแปร์ไหมครับเดี๋ยวตกลุกขึ้นมา
ช่วยมา
ตุ๊กทำให้มันท่อง A ถึง Z นี่มันทำเล่นนี่ตุ๊ก เออ
หนึ่งสองสาม
เอา A B C ไม่ใช่หนึ่งสองสาม สติเธออยู่ไหนนี่ฮะ มีสติหน่อยสิ สติหายเหรอ มีสติหน่อย เอาหน่อย
มันไม่ชอบมัน
เอาเร็วสติ
หนึ่งสองเอ๊
เอา A B C ไม่ใช่หนึ่งสองสามเป็นไรอะครับ เอา
A B C E F G H I J A B C D F หนึ่งสองสาม A B C D E F G H I J J
เออผิด
L
ผิด ทำไม
A B C D F G
ผิด
H I J
ผิด ไม่เล่นใช่ไหมโทรศัพท์
A B C D E เอ
ก็ไม่ต้องเล่น
A A B C C D E F G H I J J J T I J J
เจเจอะไรล่ะ เอาตามตั้มนะที่อย่าให้น้ำลายย้อย
J J
ตามตั้ม A
A
B
B
C
G
D
B
D
D
E
E F G H I J K L M
F ผิด
M O P Q R
ไม่ต้องเล่น
เออแม่โดนมัน
เบิร์ดเธอต้องผิดเบิร์ดฮะ อือเอาตายแล้ว เหมือนเสียงอะไรน่ะ เหมือนเสียงประตูเลยอะ เสียงประตูที่แบบเวลาปิดแล้วมันเปิดตีกลับมั้ย เอาใหม่ดิเสียงหัวเราะใหม่ดิ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ น้ำลายเธอเอา เออนั่นแหละเสียงแบบนั้นแหละเสียงประตูแบบนั้นนะ
เอาเอา
ไปเปิดประตู
เอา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 ปวดมัน ไป
ไม่เล่นใช่ไหมโอเค
A B C E
ผิด
A B C E
ผิด
F
ผิด
D
A B C D E อย่ากดนะเอ๊ะ
A B C D E F G H
ผิด
อะไรอะอะไร ต่อ
A B C D E
E B C E
เอาไปบ่ายกล้องเลย ไปแล้วครับบอกเร็ว
ดูไปดูไป